สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ผมจะสอนถึงเทคนิคในการที่จะใช้ตัว Power Query ใน Excel ทำการดึงข้อมูลจากตัว data.go.th ซึ่งเป็นข้อมูลของภาครัฐที่มีการเปิดเผย แล้วก็อนุญาตให้เราสามารถใช้ผ่านตัว API นะครับ ลองมาดูตัวอย่างดีกว่า ในการที่จะดึงข้อมูลของภาครัฐ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันข้อมูลที่เขาบอกว่าเป็นตัว Popular แล้วกัน รายงานโควิด-19 ประจำวันเนี่ยคลิกเข้าไป ในนี้ก็จะมีข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แล้วกันโควิด-19 Daily ข้อมูลรายวันตัวนี้ ในนี้นะครับก็จะมีเนี่ยข้อมูลผู้ติดเชื้อใช่ไหมครับ รายเคสเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้ตัวที่เรียกว่า Data API ดูนะครับวิธีการใช้ Data API คลิกเข้าไป ในนี้ก็จะมีตัวอย่างการเรียกใช้ข้อมูลอย่างเช่นดู 5 ผลลัพธ์แรกเนี่ยเราก็จะผ่านตัวนี้จริงแล้วตัวสำคัญคือ Resource ID ตัวนี้นะครับ คือตัวที่สำคัญที่เราจะใช้เนี่ยคราวนี้มาดูเขาบอกว่าถ้าจะใช้ต้องไปอ่านคู่มือตรงนี้ ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับ อย่างแรกก็คือต้องมาสมัครตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับนักพัฒนาเนี่ยคลิกเข้าไป แล้วก็สมัครเป็นผู้ใช้ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ แล้วก็กรอกรายละเอียด แล้วก็จะมีตัวอีเมลของเรา แล้วพอเราลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ ตัวเว็บตัวนี้ก็จะส่งลิงก์อันนึงเข้าอีเมลเราเพื่อที่จะ activate นะครับ พอ activate ได้เรียบร้อยเราก็เข้าสู่ระบบ อย่างเช่นอันนี้ผมเคยมี account ไว้อยู่แล้ว ผมก็ log on เข้าไปเข้าใช้งาน แล้วตัวสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เขียนว่า user token เนี่ย มันก็คือ API key ของเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้เราจะต้องไม่ให้คนอื่นรู้ งั้นมาดูวิธีการใช้งาน เดี๋ยวผมขอ copy ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาที่ Excel ใน Excel อันนี้นะครับ ผมใช้ Excel ที่เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ Microsoft 365 นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่เป็นของสไตล์ 365 จะเป็น 2006 ก็คือปี 2020 แล้วก็ 06 นี่คือประมาณเดือน 6 นะครับ แล้วก็กลับมาตรงนี้ ผมก็มาที่ Data ตรงนี้ แล้วตรงนี้นะครับจะมี from web ถ้าเราไม่เห็นเมนูนี้นะครับ เราก็มาตรงที่ get data ได้ มันจะอยู่ภายใต้เนี่ย from other sources เนี่ย แล้วตัว from web อยู่ตรงนี้ คลิกจากตรงนี้ก็ได้แล้วให้เราเลือกตรงนี้นะครับ advanced เพราะเราจะต้องผ่านตัว header เข้าไปเอง เดี๋ยวผมขอเริ่มจากข้างล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เนี่ยในคู่มือบอกว่าถ้าจะทำต้องทำแบบนี้ใส่ API key เข้าไป แล้วก็แปะตัว API ของเราที่เมื่อกี้เราก๊อปมานะครับ แล้วจากนั้นเนี่ย URL path ตรงนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เรากลับมาที่ ตัวข้อมูล เดี๋ยวผมพิมพ์ตรงนี้ใหม่แล้วกัน หน้านี้ data.go.th เนี่ย แล้วก็มาที่ตรงนี้รายงานโควิด-19 ประจำวัน แล้วผมจะเอาตัวนี้นะครับ daily เนี่ย แล้วถัดมาเราก็จะมาที่ data API คือข้อมูลที่อยู่ในเว็บนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะสามารถดึงผ่าน Data API ได้นะครับ เราต้องลองเข้ามาดูเอง ถ้ามีเมนูนี้แสดงว่าดึงได้ เราก็คลิกตรงนี้ แล้วถัดมาเราก็ Copy ตัวนี้นะครับ URL อันนี้ Copy ไป แล้วก็มาที่ Excel ใน Excel เนี่ยเราก็แปะเข้าไปเลยในนี้ตรง URL path เนี่ย แล้วถัดมาก็กดโอเคได้เลยนะอันนี้มันก็จะทำการไปดึงข้อมูลมา อันนี้มันเปิดหน้าจอ Power Query ขึ้นมา แล้วตรงนี้มันก็จะบอกว่าถ้าข้อมูลเราดึงมาถูกต้องเนี่ย ตรง status ของ success ต้องเป็น true แล้วตัวที่สำคัญจะอยู่ภายใต้ตัว result นะครับ ซึ่งส่งค่ากลับมาเป็น record เราก็คลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้ามาใน result นะครับ เราจะเห็นตัวนี้นะครับ records ตัวนี้ที่เป็น list ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ เนื่องจากว่าเราขอแค่ 5 แถว เรามาเช็คตรงนี้ด้วยก็ได้ limit 5 ตรงนี้หมายความว่าเดี๋ยวข้อมูลใน list ตรงนี้เนี่ยจะมีแค่ 5 แถว คลิกเข้าไป ในนี้เราก็จะเห็นนะครับ มันก็จะเรียกเป็น record แบบนี้ แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือแปลง record ตัวนี้ให้เป็น table ก็อยู่ตรงนี้ คลิก 1 ครั้ง แล้วตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดโอเคไป default ถูกต้องอยู่แล้วสำหรับข้อมูลนี้นะแล้วมันก็จะออกมาเป็น table แต่ก็ยังโชว์เป็น record แบบนี้ให้มาคลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ เป็นการ expand ออกมา แล้วเรา uncheck ตัวข้างล่างนี้ แล้วก็คอลัมน์ต่างๆ ที่เราต้องการสมมุติว่าอันนี้ผมเอาทุกคอลัมน์ก่อน กดโอเคเห็นไหมครับ คราวนี้เราก็จะได้เป็นข้อมูลที่ดึงมาจากตัว Open Government Data ละนะฮะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วพอได้แบบนี้เราก็สามารถเอาไปใช้ในตัว Excel ได้ อย่างเช่นตรงนี้ผมแบบ close and load เนี่ย ปกติเราจะใช้ตัวนี้นะครับ close and load to จะได้มี option ให้เลือก ว่าเราจะออกมาเป็น table หรือว่าจะออกมาเป็นตัว pivot table report pivot chart หรือว่าสร้างแค่ connection โดยปกติถ้าข้อมูลเราไม่เยอะนะครับ แค่หลักพันหรือหลักหมื่นแถวเนี่ยออกมาเป็น table ก็ได้ดูง่ายดีสำหรับตอนฝึกนะครับ แต่ถ้าข้อมูลเราเยอะมากๆจริงๆนะครับ ก็อาจจะ create แค่ connection แล้วก็ไป add ตัวนี้เป็น data model เพื่อที่จะใช้คู่กับตัว Power Pivot แต่อันนี้ผมเอาเป็น table แล้วก็เดี๋ยวผมให้อยู่ในชีตเนี่ยไม่ต้องสร้างชีตใหม่ ก็คลิกตรงนี้กดโอเคเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ข้อมูลอันนี้มาละเป็นแบบนี้นะครับ แล้วข้อมูลนี้เนี่ยจริงแล้วถ้าเราเอาทุกแถวมาเนี่ย สมมุติว่าพอเปลี่ยนวันไปข้อมูลของผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป เราก็แค่มาคลิกขวาแล้วก็ refresh แบบนี้เราจะได้ข้อมูลใหม่มาเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมทำบางเทคนิคให้ดูนะครับ ตอนที่เรามาดึงข้อมูลเนี่ย ให้สังเกตตัว limit ตรงนี้นะครับ ว่ามัน limit ที่ 5 เนี่ย คราวนี้ถ้าเราต้องการเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นผมรู้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3,000 กว่าแถวเนี่ย เราก็สามารถใส่ตัวเลขเยอะๆเข้าไปเลยก็ได้ อย่างเช่นจะใส่สักหมื่นจะแสนก็ได้นะครับ มันจะได้ดึงหมด คราวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับ ผม Ctrl C ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กลับมาที่ Data ใหม่ แล้วก็ตรงนี้ from web แล้วตรงนี้มาเลือกที่ Advanced นะครับ URL path เนี่ยแปะเข้าไป ส่วนตัวตรงนี้นะครับ เราใส่ทีหลังก็ได้ก็ API key แล้วผมกลับไปที่หน้าที่มี API key ของผม ก็คือตัวนี้เนี่ยผม copy ตัวนี้ใหม่ แล้วก็แปะเข้าไป แล้วก็อ๋อเดี๋ยวนะครับ ตรง limit ตรงนี้นะครับ ผมใส่เข้าไปเลยสัก 5 ล้านเลย ใส่เกินกว่าข้อมูลที่มีไม่เป็นไรนะครับ แบบนี้ก็คือพูดง่ายๆจะดึงมาหมดเลย กดโอเคคราวนี้ก็เข้ามาแบบเดิมนะครับ ตรง result ตรงนี้เนี่ยเราคลิก record ตรงนี้ และในนี้ก็โชว์เป็น list เนี่ย ใน list ตรงนี้มันจะบอกว่าเนี่ย record ทั้งหมดมีอยู่ 3195 แต่เราเอาทั้งหมด แล้วก็มาอยู่ที่ตรงนี้ record ตรงนี้คลิก list เข้าไป แล้วตรงนี้ได้แบบนี้ก็ to table แบบนี้ แล้วตรงนี้ไม่ต้องแก้อะไร กดโอเค แล้วตรงนี้ก็ขยายออกมา แล้วก็อันนี้ไม่เอา กดโอเคเห็นไหมครับ เราจะได้พวกเนี้ยเป็นข้อมูลออกมา ผมก็มาตรงนี้ close and load to แล้วก็อันนี้สร้างเป็น new sheet แล้วกัน จะได้ไม่ยุ่งกับ 5 อันแรกตรงนี้ กดโอเคไปนะครับ มันก็จะดึงข้อมูลมา แล้วคราวนี้เนี่ย เดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะครับ เราจะได้ข้อมูลจนถึงแถวที่ 3,195 นะครับ เป็นข้อมูลล่าสุดของวันที่ 6 กรกฎาคมแบบนี้เป็นต้น โดยที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกันจะได้เห็นว่าวิธีการเรียกใช้งานเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าหลักแล้วกัน แล้วก็ลองดูสมมุติว่าอยากจะได้ข้อมูลนี้แล้วกัน ข้อมูลพิกัด latitude longitude ที่ตั้งตำบลเนี่ย ก็คลิกเข้าไปตรงนี้ พอคลิกเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้เราก็เห็น Data API อันนี้มันก็จะให้เลยนะครับ รหัสตำบล ชื่อไทย ชื่ออังกฤษ แล้วก็ตำบลนี้อยู่ในอำเภอไหน อะไรทำนองนั้นเนี่ย แล้วก็มีที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ อย่างเช่นอยากจะไปสร้างกราฟพลอตเป็นแผนที่อะไรเนี่ย ข้อมูลนี้จะมีประโยชน์มากนะครับแล้วก็มาคลิก Data API แล้วเราก็จะเห็นตัวนี้อีกเหมือนกันนะครับ เราก็ Copy ตัวนี้ไว้นะครับ เนี่ย Copy ไว้แล้วก็มาที่ Excel เนี่ย แล้วเราก็มาตรงนี้ Data from web แล้วตรงนี้ต้องเลือก Advanced นะครับ กด Ctrl V แปะเข้าไป แล้วตรงนี้นะครับ HTTP request header เนี่ยเราก็บอกว่า API key ของเรานะครับอันนี้ต้องพิมพ์แบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ย แล้วเราก็กลับไปเอาตัว key ของเราจาก หน้าที่เรา log on เข้าไปนะครับคือของผมคือตัวนี้ copy ไว้ กลับมาที่ Excel แล้วก็แปะ แล้วตรง limit ตรงนี้นะครับเราก็ใส่ตัวเลขเข้าไปเยอะๆเลย เมื่อกี้เรารู้ว่ามันมี 7,000 กว่าตำบลเนี่ย ผมใส่ตัวเลขเผื่อไว้เลย ในกรณีที่ผมต้องการทั้งหมด นะครับ ทุกแถวเนี่ย แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็มาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ result ตรงนี้ก็เช็คว่า success เนี่ยเป็น true เสร็จแล้วมีข้อมูลแล้วก็คลิก record ตรงนี้ แล้วในนี้ก็เลือกตัวนี้นะครับ record เติม s ตรงนี้นะครับ คือผลลัพธ์ ซึ่งในนี้ก็จะบอกว่ามีอยู่ 7,768 แถว คลิกไป แล้วก็ convert to table แบบนี้ แล้วตรงนี้ก็กดโอเคได้เลย แล้วตรงนี้ก็ expand ขยายตรงนี้มา แล้วก็ ไม่ต้องใส่ตัว name prefix แล้วคอลัมน์อื่น สมมุติว่าเราเอาพวกนี้ทั้งหมด ถัดมาก็กดโอเคได้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ข้อมูลอันนี้มา แล้วเราก็ โหลดไปที่ตัว Excel คลิกตัวนี้ และอันนี้ผมเอาง่ายๆนะครับ ใช้ default ของมันเลย กดโอเค เนี่ยผมก็จะได้ข้อมูลรหัสของตำบล แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ว่าอยู่ในอำเภอไหนอะไรทำนองนั้นจังหวัดไหน แบบนี้เป็นต้น ซึ่งการดึงข้อมูลแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกเกิดวันหน้าทางหน่วยงานภาครัฐ ที่เป็นคนรวบรวมข้อมูลต้นทางเนี่ยเขามีการอัปเดตเนี่ยเราก็สามารถมาที่ข้อมูลของเราแล้วก็แค่คลิกขวาแล้วก็ refresh เราก็จะได้ข้อมูลตำบลพวกนี้อัปเดตขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ นะครับ คราวนี้มาดูอีกสักอันหนึ่งละกัน ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูข้อมูลที่ผมเคยไปดูมาแล้วมันไม่มี ให้เป็น Data API แล้วกัน กลับมาที่หน้าหลักตรงนี้ รู้สึกว่าข้อมูลอัน นี้นะครับ จดทะเบียนนิติบุคคลแล้วกันลองเข้าไปดู แล้วก็ตัวนี้เนี่ย อย่างเช่นอันนี้พอผมเข้ามานะครับ เขาจะมีให้ดาวน์โหลดเป็น Excel แห้งๆ ไม่มีผ่านตัว API สังเกตว่าเมนูตรงนี้เนี่ยไม่มี Data API ให้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ไปคลิกดาวน์โหลดเป็น Excel แล้วไปเปิดเอา นะฮะเอาละครับสำหรับตัวอย่างเทคนิคการดึงข้อมูลจากตัวเนี่ย data.go.th ข้อมูลภาครัฐของเราผ่านตัว Data API เข้ามาในตัว Excel ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ